สวัสดีครับ วันนี้ช่องเชฟชวนชิมก็นำเสนอเมนูยอดฮิตติดชาร์ตตลอดกาลเลยนะครับ กับเมนูกุ้งแช่น้ำปลาไม่ว่าจะเทศกาลอะไรเมนูนี้ห้ามพลาดครับ พร้อมกับสูตรน้ำจิ้มแซ่บๆ วันนี้เลือกใช้กุ้งขาวกลางไซส์ ยี่สิบถึงสามสิบ ตัวโล ค่อนข้างตัวใหญ่นิดนึง นำกุ้งไปล้างน้ำทำความสะอาดให้ดีนิดนึงนะครับ ได้แล้วมาเด็ดหัวหรือว่าตัดหัวก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลย แล้วก็แกะเปลือก ให้เหลือส่วนหางไว้จะได้ตกแต่งจัดจานให้สวยงาม แล้วใช้มีดผ่าหลังให้มีความลึกถึงด้านท้อง แล้วดึงเส้นขี้ออกให้หมด แล้วกรีดตรงกลางตัวให้ขาดออกจากกันนิดนึง เพื่อที่ได้นำหางสอดเข้าไปได้นะครับ หากท่านผู้ชมกลัวทานแล้วไม่สนิทใจก็สามารถนำไปล้างน้ำได้อีกรอบนะครับ แล้วเราก็นำกุ้งของเราไปแช่น้ำแข็งกับโซดา เติมเป็นเกลือพร้อมด้วยน้ำปลาให้พอมีรสชาติ รับรองว่ากุ้งของเรากรอบเด้งแน่นอน ระหว่างรอเราไปทำน้ำจิ้มกันครับ เราก็นำส่วนผสมลงเครื่องปั่น พริกขี้หนูสวนเขียวนะครับลงไป ตามด้วยกระเทียมไทยหรือว่ากระเทียมจีนก็ได้นะครับ ตามด้วยรากผักชีรวมต้นรวมใบ เพิ่มความหอมรวมถึงแต่งสีสันให้สวยงามด้วยใบสะระแหน่ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมดองรวมถึงหัวกระเทียมดองด้วยนะครับ ก็จะเป็นน้ำปลาให้เป็นน้ำปลาแท้นะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำมะนาว แนะนำให้เป็นน้ำมะนาวสดจากลูกนะครับ แล้วก็เกลือปลายช้อนชา ตามด้วยน้ำตาลทรายลงไปครับ ส่วนผงชูรสเราจะมาเติมตอนท้ายนะครับ ถ้าไม่ทานก็ไม่ต้องใส่ ปิดฝาเครื่องปั่น แล้วก็ปั่นให้มีความละเอียดนิดนึงนะครับสำหรับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวนี่นะครับ กลิ่นนี่หอมมากๆ พอน้ำจิ้มมีความละเอียดแล้วเราก็ลงเป็นผงชูรสลงไป แล้วก็ปั่นซ้ำไม่ต้องเยอะนะครับ ปั่นแป๊บเดียวพอ เดี๋ยวน้ำจิ้มเราจะสีไม่สวยนะครับ เท่านี้น้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวหอมๆแซ่บๆอร่อยๆอีกหนึ่งสูตรที่เชฟชาตินำมาฝากกัน ก็ได้แล้วนะครับนำกุ้งของเราจัดลงจานรองด้วยกะหล่ำปีซอย หรือว่าจะเป็นผักสลัดต่างๆ ก็ได้นะครับ อย่าลืมมะระกระเทียมสไลด์รวมถึงสะระแหน่
จวบๆเลย
แล้วก็ตกแต่งจัดสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าแดงให้สวยงามนิดนึง
โอเคปะ อืม
ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเขียวสูตรนี้รับรองไม่ผิดหวัง ก็ฝาก เอฟ ซี ลองนำไปทานกันดูนะครับ
อร่อยอร่อย
มามีก็กินเอากินเอา
อืม